อืม
มาดูวิธีการล้างจักรเบื้องต้นนะครับ รุ่นแมคคานิก งัด งัดแคปตัวนี้ออก แล้วมันจะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับน็อตหัวแฉก เราก็เอาออก แล้วตัวนี้ก็สามารถดึงออกได้เลย ระวังเขี้ยว วางไว้ หลอดไฟถอดออกก่อน เข็มถอดออก นะครับ ยกตีนผีขึ้นเอาตีนผีออก แล้วก็คลายน็อตสองตัวจะมีน็อตสองตัว ตัวนี้กับตัวนี้ คลายน็อตสองตัวออกใส่ไว้ใน เราถอดเพจออกมาแล้วเราก็มาดู ว่ามันมีมันมีรอยไหมอย่างอันเนี้ยมันเป็นรอยลึกมากมันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ก็ต้องเปลี่ยน ครับก็จะมีฝุ่น นะฮะแล้วก็ เปิดสีดำสองข้างออกนะครับแล้วก็ดึง ดึงออกมา ง่ายๆอย่างนี้เลย ครับแล้วก็ทำความสะอาดเบื้องต้น โดยการใช้แปรงนะครับถู ไปเลย ทำความสะอาดให้ฝุ่นเอาเศษฝุ่นออก แล้วก็แล้วเรามีแหนบเราใช้แหนบนะครับคีบพวกเศษฝุ่นพวกนี้ออก เห็นไหมครับ นะฮะมันก็จะสะอาด แล้วคราวนี้ เราก็มาดูข้างบนนะครับเอา เอาผ้านะครับเช็ด เช็ดฝุ่นออกก่อน คราบ เช็ดฝุ่นนี้ออกเช็ดคราบเช็ดน้ำมัน ออกให้มันสะอาดสะอาด พอเช็ดเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันสะอาดแล้วเราก็ ทำการหยอดน้ำมันนะครับ ตรงจุดที่มันเคลื่อนที่ ไม่ต้องหยดเยอะนะครับ หยดนิดหน่อยพอ นะแล้วคราวนี้หยอดข้างบนเสร็จแล้วเรามาหยอดข้างล่าง นะฮะตรงเขาควาย ก็หยอดด้านใน แล้วก็หยอดตรงด้านนอก แล้วเราก็หมุน ให้น้ำมันมันเข้าไปข้างใน แล้วคราวนี้เราก็มาดูที่ตัวนี้ ดูว่ามันโอเคไหมปลายตรงนี้จะต้อง แหลม จะต้องไม่มี จะต้องแหลมนะครับจะต้องไม่บิ่นไม่งอ แต่ถ้าบิ่นไม่งอเราสามารถใช้กระดาษทรายถูได้แต่ถ้าเกิดมันบิ่นเข้าไปมากมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้เราก็ใช้ผ้าทำความสะอาดเช็ดได้เลย ไอ้ตัวนี้ด้วยเช็ด เช็ดทำความสะอาด แค่นี้เองนะครับ อ่าแล้วอันนี้เราประกอบกับ เวลาประกอบให้สังเกตนะครับเราต้องใส่ ใส่ตัวนี้เข้าไป ให้มันอยู่อย่างนี้อ่ามันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็เอาฝาตัวเนี้ย มันจะมีเดือยเห็นไหมฮะเดือยนี่ จะต้องเข้าตรงนี้ เข้าอยู่ตรงนี้มันเดือย เดือยเข้า ลิ้นผีดัดขึ้นนิดนึงอึ๊บอ่าแล้วก็ล็อก อืม อึ๊บ จะ แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมย้อนย้อนวิธีการเมื่อกี้ใหม่ก็คือใส่น็อตดิสเพลนะครับ ก็จะประมาณนี้ในการเช็คล้างเบื้องต้นสำหรับลูกค้าสามารถทำเองได้ ส่วนสำหรับช่างเนี่ยจะต้องรื้อออก